คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางช่องแม่เจ Channel เนาะค่ะ มารับชมแนวทางนำกันค่ะพี่น้องคะโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะแอดก็ได้รวบรวมหลายสำนักหลายอาจารย์เนาะค่ะมาฝากกันในมื้อนี้เนาะค่ะก็มีแนวทาง ชุดพิเศษวันแรงงานเนาะค่ะสามตัวแอดแพนแพนเชฟต้นแม่แจ๊คกี้เนาะค่ะเม็ดเดียวเฮียอ็อดเนาะค่ะคนรักงูคุณตาตาทิพย์อาจารย์ไทลีลาเนาะค่ะและอีกหลายสำนักเด้อค่ะพี่น้องคะมารับชมมาเบิงนำกันพี่น้องคะเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ มาเริ่มต้นที่ใบแนวทางแอดแพนแพนพารวยเด้อค่ะพี่น้องคะสามตัวบนตรงเนาะค่ะ เด่นที่สามเด้อค่ะพี่น้องคะสามศูนย์แปด แปดศูนย์สาม สองโตกะศูนย์แปด ศูนย์สาม สามแปดเนาะค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นใบแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลเนาะค่ะพี่น้องคะสามศูนย์เจ็ด สามหนึ่งเจ็ด สามสองเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด ห้าเจ็ด สามเก้า และห้าเก้าเนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของอาจารย์เมทัศน์เนาะค่ะพี่น้องคะวิ่งรูดที่ห้าและสามเนาะค่ะ ชุดจอกะเก้าห้า ห้าสอง ห้าเจ็ด สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด สามตัว ศูนย์เก้าห้า ห้าสอง เจ็ด และหกเจ็ดห้าเนาะค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นใบเลขธูปปู่เนาะค่ะพี่น้องคะของอาจารย์เมทัศน์เนาะค่ะเพิ่นได้จุดไว้เนาะค่ะสามแปดศูนย์เนาะค่ะ ตรงกะแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะพี่น้องคะมักก็ตามได้เนาะค่ะพี่น้องคะใบนี้ก็เป็นใบแนวทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะสามตัวเด่นแปดหกศูนย์และแปดสามเด้อค่ะ ส่วนใบนี้ก็สิเป็นใบแนวทางเลขศาลเจ้าเนาะค่ะพี่น้องคะสามห้าเม็ดเดียวเนาะค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นใบแนวทางเลขประมูลของอาจารย์นมขอนแก่นเนาะค่ะพี่น้องคะชุดฟันแปดเนาะค่ะสามตัวเด่นแปดศูนย์หนึ่ง แปดสี่ศูนย์ แปดสี่เก้า สองตัวเด่นหนึ่งแปด ศูนย์แปด ห้าแปด และเก้าแปดเนาะค่ะพี่น้องคะระวังกลับหัวเป็นหกแปดเนาะค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นใบแนวทางของคุณตาตาทิพย์เนาะค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้แปดห้าเนาะค่ะก็เข้าหลายงวดติดเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาเจ็ดสามเนาะค่ะพี่น้องคะก็กลับเป็นสามเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องคะผู้ใดมักก็ตามเพิ่นได้เนาะค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นใบแนวทางสายฟ้าแลบเนาะค่ะบนสี่หกสาม สี่หกห้า ศูนย์เก้าหก เก้าหกเจ็ด ล่างเนาะค่ะสี่เก้า ห้าเเก้าศูนย์เก้า และ สามเก้าเด้อค่ะพี่น้องคะ ไปต่อที่ใบแนวทางของเว็บคนรักงูเนาะค่ะพี่น้องคะกะเข้ามาสองงวดติดแล้วเนาะค่ะ แอดพึ่งเจอมาเนาะค่ะแนวทางนี้เนาะค่ะแอดก็เลยนำมาฝากพี่น้องเนาะค่ะสองคคหกห้าเนาะค่ะชุดวินของเพิ่นเนาะค่ะเจ็ดสองแปดหกและหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะก็จับวินเล่นได้เนาะค่ะมักตัวใดเนาะค่ะอันสองตัวนี้ก็เป็นชุดเจาะของเพิ่นเนาะค่ะเจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง สองแปด สองหก สองหนึ่ง แปดหก แปดหนึ่ง และหกหนึ่งเนาะค่ะใบนี้ก็สิเป็นใบแนวทางของพี่ควายคนโก้เนาะค่ะสามตัวเด่น เจ็ดสองเก้า สองเจ็ด สองเก้า เจ็ดเก้า สองหกเนาะค่ะเม็ดเดียววิ่งลูดที่สองเด้อค่ะพี่น้องคะไปต่อที่ใบแนวทางของแอดหยุดเนาะค่ะสรุปหวยไทย สองเจ็ด เจ็ดหนึ่ง ห้าเก้า และ สองห้าเนาะค่ะพี่น้องคะเม็ดเดียวห้าหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่าพิจารณาก่อนซื้อเนาะค่ะมักอาจารย์ใดสำนักใดตรงใจเลขใดก็จังค่อยตามเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะชุดนี้ก็สิเป็นชุดสรุปสามตัวบนของแอดกลุยเซาะกลาวเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นให้มาที่หนึ่งเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าหกศูนย์ ศูนย์หกเก้า หกสองเก้า และเก้าสองหกเนาะค่ะกะเล่นได้เนาะค่ะพี่น้องคะหกกับเก้าหกศูนย์นี่ก็ตรงกับเลขแม่เจเด้อค่ะพี่น้องคะท้ายๆแม่เจก็สิบอกเนาะค่ะว่าแม่เจมักตัวใดเนาะค่ะงวดนี้ไปตามกันต่อค่ะสำหรับใบแนวทางของแม่แจ๊คกี้เนาะค่ะพี่น้องคะลูดที่สามรองที่สองเนาะค่ะชุดเจาะสามสอง สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด สองเก้าเนาะค่ะกันที่สามหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะสามตัวเด่น ศูนย์ สามสอง หกสองสี่ ศูนย์สามเจ็ด และ เจ็ดสามเก้าเนาะค่ะมาเบิ่งแนวทางของเชฟต้นเนาะค่ะแนวทางของเชฟต้นเพิ่นกะวิ่งลูดที่เก้าล่องที่หกเนาะค่ะพี่น้องคะชุดเจาะของเพิ่นกะเก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าหก เก้าสี่ หกสอง หกสี่ หกสาม หกเจ็ด สามตัวเด่น หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าหก และ หนึ่งเก้าสี่เนาะค่ะกันของเพิ่นกะสี่เจ็ดและ สี่สี่เนาะค่ะไปตามต่อค่ะสำหรับใบแนวทางของเฮียอ็อดพารวยเนาะค่ะพี่น้องคะก่อนสิไปเบิ่งเลขธูปของเพิ่นกับเลขเม็ดเดียวเนาะค่ะมาเบิ่งชุดเต็มของเพิ่นก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็ให้มาที่วิ่งลูดที่หนึ่งเนาะค่ะชุดเจาะหนึ่งสาม หนึ่งสี่ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด สามตัวเด่น เจ็ดหนึ่งหก และสี่หนึ่งหกเนาะค่ะตัวฟันของเพิ่นก็หนึ่งหกเนาะค่ะพี่น้องคะก็ไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะใบนี้ก็สิเป็นใบแนวทางเลขธูปของเฮียอ็อดเนาะค่ะพี่น้องคะเก้าสี่สองเนาะค่ะตรงใจพี่น้องก็จัดเลยเนาะค่ะพี่น้องคะ ใบนี้ก็สิเป็นใบแนวทางเม็ดเดียวของเฮียอ็อดเนาะค่ะพี่น้องคะสามหนึ่งแปดและหนึ่งแปดเนาะค่ะเพิ่นก็เน้นวงกลมไว้ให้เนาะค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นใบพิเศษเนาะค่ะชุดพิเศษวันแรงงานเนาะค่ะพี่น้องคะห้าสองเจ็ดและสองเจ็ดเนาะค่ะ มาปิดท้ายกันที่ใบแนวทางของอาจารย์ไทลีลาเนาะค่ะพี่น้องคะวิ่งลูดที่ห้าและเจ็ดเนาะค่ะชุดเจาะศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ด สามตัวของเพิ่นก็สามศูนย์เจ็ด สามหนึ่งเจ็ด สามเก้าเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ด และห้าเก้าเจ็ดเนาะค่ะ ที่แน่ๆห้าเก้าเจ็ดกะเจ้ามือหน้าสีอันแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเลขชอบของแม่เจเนาะค่ะพี่น้องคะหนึ่งเจ็ดห้า ศูนย์เก้าและศูนย์สี่เนาะค่ะอันส่วนเก้าศูนย์หก สี่สองศูนย์และสี่หนึ่งเป็นเลขของพระอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องครับเพิ่นให้มาเนาะค่ะ มีคลิปเสียงหน่อยหนึงเนาะค่ะพี่น้องคะแอดเอามาให้ฟังหน่อยหนึงเนาะค่ะ
เก้าศูนย์หก
ยินแล้วบ่ คือเอาไปบอก
เก้าศูนย์หก
เก้าศูเก้าศูนย์หก
ยินบ่ เออ
เออ บน ล่าง
สี่สี่สองศูนย์
ล่าง
ข้างล่างนี่มันสี่หนึ่ง สี่หนึ่งตัวเดียว
ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องคะมักกะจังค่อยตามเนาะค่ะบ่มักกะผ่านเนาะค่ะขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะค่ะที่เพิ่นแบ่งปันข้อมูลเนาะค่ะขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังเนาะค่ะงวดนี้แอดก็ขอให้พี่น้องโชคดีเฮงๆมั่นๆเด้อค่ะพี่น้องคะโชคดีจงเป็นของทุกๆท่านเนาะค่ะพ้อกันใหม่กันแนวทางชุดต่อไปเด้อค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ